สวัสดีครับ รายการ Agent Corner วันนี้ผมนำทุกท่านมาที่สำนักงานตัวแทนคุณปียพัชณ์ วงศ์อนันต์สุนทรี อยู่ที่จังหวัดสกลนครครับ ที่เราจะมาพูดคุยกับท่านตัวแทนท่านนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วติดตามผมมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปียพัชณ์ วงศ์อนันต์สุนทรีนะคะ หรือชื่อเล่นชื่อตุ๋ยค่ะ ก็พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหรือลูกค้าก็จะเรียกในนามว่าตุ๋ยวิริยะ เป็นตัวแทนของบริษัทวิริยะประกันภัย จำกัดมหาชน สาขาอุดรธานีนะคะ สำนักงานตัวแทนจะอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนคร จุดสังเกตของสำนักงานที่เด่นชัดนะคะ เราก็จะห่างจากโรบินสันสกลประมาณ ห้าร้อย เมตร ก็จะอยู่ก่อนถึงไฟแดงทางเลี้ยวเข้าบขสสองนะคะ ตรงข้ามกับค่ายกิจศรีวรา สังเกตว่าเป็นอาคารสองคูหาเด่นชัดสวยงามค่ะ เห็นชัดเจนค่ะก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนของวิริยะประกันภัยเดิมทีตุ๋ยทำงานเป็นพยาบาลนะคะ ทำงานในอาชีพนี้อยู่ สิบสาม ปี แต่พอทำไปทำมาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอาชีพนี้มีเกียรติมั่นคงได้ช่วยเหลือผู้อื่นจริง แต่สิ่งที่ตามมานะคะก็คือภาระที่รับผิดชอบมากขึ้น การไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง มีเรื่องของความมั่นคงทางด้านเงินทองเนี่ย อาชีพเดิมของเราสามารถตอบโจทย์เราได้ไหม ณ ตอนนั้นก็คือได้ตัดสินใจลาออกจากอาชีพพยาบาลนะคะ แต่บังเอิญว่าสามีซึ่งเขาเป็นตัวแทนของบริษัทวิริยะประกันภัยอยู่แล้วในตอนนั้นนะคะ เป็นตัวแทนเล็กๆในจังหวัดสกลนคร เราช่วงที่ยังไม่ทำอะไรก็เลยมาช่วยงานในสำนักงาน ได้เห็นลูกค้า ได้พูดคุย ได้เห็นการทำงานของลูกน้อง ก็มีความรู้สึกว่าอาอาชีพนี้ก็น่าสนใจ เริ่มศึกษาเรียนรู้นะคะ เพิ่มเติมหาประสบการณ์ แล้วก็ประกอบอาชีพเป็นตัวแทน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ซึ่งซึ่งเราได้นำพื้นฐานเดิมจากอาชีพเดิมเรา ซึ่งเคยเป็นพยาบาล เห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็เข้าใจถึงภาวะความเดือดร้อนของคนที่ต้องประสบภัยนะคะ ก็จะนำแนวทางนี้สู่น้องๆในองค์กรนะคะว่าเราเราเป็นอาชีพที่ให้บริการเนี่ยเราจะต้องดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เมื่อลูกค้าเกิดเหตุให้รับฟังนะคะ ให้รับฟังให้เยอะที่สุด ไม่ให้โต้แย้งแล้วก็ให้รับฟัง ส่วนที่สอง หลังจากที่เราอยู่องค์กรที่ดีที่มั่นคง ซึ่งเป็นหลักประกันให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในอาชีพของตัวแทน แล้วส่วนที่สองก็คิดว่าเป็นเป็นตัวแทนเองนี่แหละค่ะ ว่าจะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์อย่างที่พูดว่าต้องมีพื้นฐานของความซื่อสัตย์มาก่อน หลังจากนั้นเราก็ต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพราะว่าทุกวันนี้โลกก็จะเปลี่ยนไปเร็ว ความรู้ก็จะเปลี่ยนเร็ว ก็จะบอกน้องๆในองค์กรรวมทั้งตัวเองว่าจะต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมยังไงที่จะทันต่อการให้บริการของของลูกค้าที่มาหลากหลายรูปแบบ นะคะสำหรับความภาคภูมิใจสูงสุดของอาชีพการเป็นตัวแทนนะคะก็คือรางวัลล่าสุดที่ได้รับนะคะเป็นรางวัลตัวแทนประกันวินาศภัยคุณภาพดีเด่นประจำปี สองห้าหกสอง ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของอาชีพการเป็นตัวแทนเพราะรางวัลนี้เนี่ย ต้องได้รับการยอมรับจากลูกค้าจากบริษัทแล้วก็จากหน่วยงานที่พิจารณาเห็นแล้วว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตตั้งใจทำงานไม่สร้างความเสียหายให้องค์กรนะคะก็ได้รับการสนับสนุนมา ก่อนที่จะมาเป็นสำนักงานมาตรฐานตัวแทนนะคะสำนักงานของตุ๋ยจะจะอยู่อีกที่หนึ่งนะแต่พอมามีสำนักงานมาตรฐานตัวแทนตรงนี้ที่ที่ที่อยู่ตรงนี้คือเราเริ่มเปิดดำเนินการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ถือว่า ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะที่บริษัทให้การสนับสนุนแปลว่าเราต้องเป็นตัวแทนที่ที่มีคุณภาพนี่แหละบริษัทถึงอยากจะให้เราอยู่ในองค์กรของวิริยะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือใครก็ตามที่เข้ามาในสำนักงานเราอ่ะ เรารู้สึกภูมิใจ แล้วลูกค้าก็มองว่าเออ เรามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีความน่าเชื่อถือ แล้วในส่วนหนึ่งของของพี่ตุ๋ยของตุ๋ยเองนะคะก็คือตอนนี้น่ะก็ถือว่าได้รับเกียรติจากชมรมตัวแทนของสาขาอุดรก็คือได้เป็นประธานชมรมแล้วก็ชวนกันทำกิจกรรมของสังคมก็จะแยกย้ายกันไปว่าเออปีนี้เรามีนโยบายจะทำที่ไหนโซนไหน นะคะก็จะวางโซนคร่าวๆอาจจะเป็น ทางเมืองเลยทางอุดรทางสกลนครแต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องฟิกเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเร่งด่วนอย่างเช่นกรณีที่ว่าน้ำท่วมเมืองเลยจากพายุต้องประทับใจมากทุกคนร่วมมือร่วมใจสองวันทั้งบริษัทและทั้งตัวแทนเราลงพื้นที่ สามารถที่จะช่วยเหลือในส่วนที่เดือดร้อนเป็นพวกข้าวของหรือล่าสุดที่เราไปทำกิจกรรมร่วมกันก็คือไปแบ่งปันเรื่องของอาหารของใช้ให้กับน้องๆที่บ้านเด็กกำพร้าที่อุดรธานีอันนั้นคือความ ภาคภูมิใจที่เราชาวตัวแทนคิดว่าตัวเองอยู่ในอาชีพนี้ ได้รับสิ่งดีๆจากอาชีพนี้มาแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับ คนในสังคม ร่วมกัน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ